สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับจะเป็นการรีวิวน้ำหอมยี่ห้อ Coach นะครับ ตัวนี้เลยครับ Coach Platinum นะครับผม ตัวนี้เป็น EDP นะครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ เป็นน้ำหอมที่อยู่ใน list น้ำหอมใส่ไปทำงานพนักงานออฟฟิศประมาณนี้นะครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 นะครับ Perfumer คือคุณ Bruno Jovanovic นะครับผม โน้ตเนี่ยมี top note นะครับ ก็จะมี Pineapple ครับ สับปะรด แล้วก็ Juniper Berry นะครับผม เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็มี Black Pepper ครับ พริกไทยดำ แล้วก็ส่วน Middle Note เนี่ยจะมี Cashmeran Cashmeran เนี่ยมันเป็นโน้ตสังเคราะห์ของผ้าสักหลาดนะครับ มันเป็นโน้ตสังเคราะห์ที่สังเคราะห์ขึ้นมามีความเป็นมัสเป็น amber ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีเจอราเนียมนะครับ คือดอกเจอราเนียมคือเป็นดอกไม้สีแดงนะครับ มีความเป็น herbal นะ แล้วก็มี sage sage เนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่มีความเป็น aromatic นะครับ เขาจะใช้พืชตัวนี้มันจะอยู่ในพวกอาหารฝรั่งนะครับผมนะ ส่วน base note เนี่ยก็จะมีวานิลานะครับ leather คือหนังนะครับ sandalwood ไม้จันทน์แล้วก็ patchouli คือพิมเสนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันเลยครับครับ เปิดมานี่คือแบบผมชอบมากเลยนะ คือมันเป็นผลไม้คือสับปะรดนะครับ กลิ่นสับปะรดเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่เปรี้ยวมากนะครับ มีกลิ่นหวานหวานอมหวานขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของวานิลาแซงขึ้นมานะครับ ผมก็จะมีความหวานของวานิลาบวกกับหวานผสมกับความ citrus ของสับปะรดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมได้กลิ่นของพวกความเป็น aromatic อะครับ ประมาณพวก herbal นะ แล้วก็ได้กลิ่นคล้ายๆกับเป็นไม้อะครับ น่าจะเป็น sandalwood นะครับ คือเป็นไม้หอม คือบอกก่อนว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมว่ามันคล้ายๆ มันมีความคล้ายคลึงนะ ใช้คำว่าคล้ายแล้วกัน ไม่อยากใช้คำว่าเหมือนนะ คล้ายกับ Creed รุ่น Aventus นะครับผมนะ ที่เป็นน้ำหอม niche ราคาแพงประมาณนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นตัวเนี้ย น้ำหอมตัวเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็น designer brand เนาะ แต่ผมฉีดเนี่ย รู้สึกว่ามันกลิ่นมันเข้มข้นแล้วก็ดูติดทนนานกว่า Creed นะครับ คือกลิ่นมันมีความ หวานนะคือเป็นน้ำหอมผู้ชายที่สำหรับฉีดไปทำงานแต่ก็มีความหวานของพวกวานิลานะครับบวกกับ ความหวานของสับปะรดนะครับมีความ fresh นะ ครับเป็นน้ำหอมที่คือ เป็นน้ำหอมอยู่ในแบบ safe zone นะครับคือ เป็นน้ำหอมที่ใส่ไปทำงานกลิ่นกลางๆไม่ได้ดูแรงหรือว่าไม่ได้ดูแบบเบาอะไรมากมายนะ คือผมว่ามันเหมาะกับอย่างที่บอกคือพนักงานออฟฟิศนะครับคือฉีดไปแล้วเนี่ยคือแบบ ดูเป็นแบบ คนดูแบบมีความรู้ ดูเป็นผู้ชายที่แบบดูสุขุมนะครับแต่งตัวก็เนียบในระดับหนึ่งแล้วก็มีรถขับรถมาทำงานมีรถส่วนตัวประมาณนี้นะครับ มันหอมนะแล้วก็ด้วยความที่มันมีกลิ่นวานิลาเนี่ยวานิลามันไม่ได้หวานเกินไปนะมันไม่ได้ให้ความเป็น feminine อะไรมากนะเพราะว่ามันมาคู่กับหนังนะครับกลิ่นหนังเนี่ย มันจะเป็น base note นะคือ หลังจากที่ความหวานเนี่ยของวานิลากับความเป็น fruity ของสับปะรดเนี่ยมันเลือนหายไปเนี่ยกลิ่นที่ติดผิวผมที่ผมเคยฉีดนะครับมันเป็นกลิ่นของหนังนะครับ นะเป็นหนังแบบ หนังมีราคานะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ หนังแบบหนักๆเหมือนน้ำหอมที่ใส่ไปตามผับตามบาร์ด้วยนะเป็นหนังที่แบบ คือ blend เข้ากับวานิลาก็คือมันยังมันก็มีความอุ่นนั่นแหละแล้วก็ บวกกับความ สดชื่นความ fresh ของพวกเบอร์รี่ นะครับกับพวกอะไรล่ะสับปะรดนะ คือมันเป็นน้ำหอมผู้ชายที่สำหรับผมนะผมจะฉีดตัวเนี้ย นะครับ ถ้าผมทำงานออฟฟิศนะผมก็จะฉีดตัวนี้นะครับเพราะกลิ่นมันเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายใครนะครับแล้วก็คือใส่แล้วปลอดภัยอะครับผมนะ แล้วด้วยความที่มันเป็น EDP อะนะครับเป็น Eau de Parfum เนาะ คือความติดทนเนี่ยอยู่ได้ประมาณ7ชั่วโมงเลยถึง8เลยนะครับผม แล้วกลิ่นเนี่ย ฟุ้งกระจายค่อนข้างดีนะครับ แล้วผมก็ได้กลิ่นเนี่ย พอผมฉีดเนี่ยได้กลิ่นมาจากตัวผมด้วยนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยน้ำหอมที่ผมฉีดเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ตัวผมเองอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นตัวที่ผมฉีดมากเท่าไหร่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย เขาจะได้กลิ่นแล้วก็เขาจะเข้ามาทักว่าฉีดน้ำหอมอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยผมก็จะได้กลิ่น ของผมเองที่มันแบบตีขึ้นมาด้วยมากกว่าน้ำหอมตัวอื่นที่ฉีดนะครับผม คือมันดูเป็นผู้ชายคือมีความเป็น masculine นะครับคือถ้าผู้หญิงฉีดผมว่ามันดู masculine ไปหน่อยนะ คือมันอาจจะเหมาะกับผู้ชายคือคุณจะเป็น first jobber ก็ได้นะครับดูแบบ ฉีดแล้วดูเรียบร้อยนะครับผมนะเพิ่มความมั่นใจในการทำงานนะครับผมหรือคุณจะเป็นแบบทำงานในระดับ มีระดับมีตำแหน่งคุณก็ยังฉีดได้อยู่นะแล้วกลิ่นเนี้ยผมว่ามันไม่ได้ฉีดได้แค่เฉพาะกลางวันอย่างเดียวนะครับคือมันฉีดกลางคืนก็ได้นะครับไปทานข้าวไปดินเนอร์ ถ้าจะฉีดไปตามผับตามบาร์พอได้นะครับเพราะมันก็ยังมีกลิ่นของหนังอยู่นะ แต่มันก็ยังจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่ากับตัวที่เป็น กลิ่นแนว tobacco หรือกลิ่นแนวแบบหนังจัดๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ความเป็น aromatic เนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายนะคือมันคือกลิ่นที่ชัดเจนเนี่ยของกลิ่นเนี้ย คือกลิ่นหนังกับกลิ่นไม้นะครับผมแล้วก็ วานิลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะมีปลายกลิ่นมันจะเหมือนมีความ powdery เข้ามาด้วยนะ ราคาเนี่ยคืออันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่แล้วก็ คือขวดมันก็เนี่ยมันก็สวยดีนะเป็นแบบเงาๆแล้วก็เป็นรูป รถม้าใช่ไหมแล้วก็แต่คือข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีฝา นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ นะครับผมส่วน ใครที่สนใจก็อย่างที่บอกครับไปลองกันได้นะครับตามเคาน์เตอร์ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ